สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่าน เดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของบทที่ แปด นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า Wild Places นะครับ ในบทนี้นะครับ อาจารย์ก็จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น สี่ ส่วนด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนแรกในในวิดีโอชุดแรกก็จะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของบทนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดในเรื่องของคำศัพท์ที่จำเป็นในบทนี้ด้วยนะครับ และในวิดีโอชุดที่สองนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทักษะการฟังแล้วก็บทสนทนานะครับ แล้วก็ในวิดีโอชุดที่ สาม ก็จะเป็นในเรื่องของลักษณะทางภาษาหรือไวยากรณ์นะครับ ที่จำเป็นในบทนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของทักษะการอ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ใน unit ที่ แปด นะครับ เรื่อง Wild Places นะครับ Wild Places แปลว่าสถานที่ตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า wild จะแปลว่าอะไรครับ จะเกี่ยวข้องกับป่าเนาะ จะเกี่ยวข้องกับป่านะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอะไรครับ ธรรมชาตินั่นเองนะครับ หมายความว่าสถานที่ที่เราจะเรียนในบทนี้นะครับ ใน unit นี้หมายความว่าเป็นสถานที่ทางธรรมชาติที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนเลยดีกว่านะครับอ่ะมาดูสไลด์แรกนะครับว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธีมของเรื่องนี้ยังไงนะครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ ชื่อ Karen Bass นะครับคือซึ่งเขาเป็นอะไรครับ Karen Bass เนี่ยเป็นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างของจอนิดหนึ่งนะครับ เป็น filmmaker filmmaker ก็คือผู้ผลิตหนัง ผู้กำกับหรือผู้ทำหนังนั่นเองนะครับ เนี่ยโอเคนะ filmmaker ก็คือผู้ผลิตภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนคำว่า TED speaker TED speaker แปลว่าเป็นนักพูดบน TED Talk นั่นเองนะครับ ซึ่งคำว่า TED เนี่ยย่อมาจากอะไรบ้างครับอ่าตัว T T ย่อมาจาก technology โอเคไหมครับอ่ามันเป็นธีมอะครับ มันเป็นธีมที่ที่เขาไปพูดบนเวทีนะครับ technology ส่วน E E คืออะไรครับ E คือ entertainment โอเคนะครับ entertainment โอเค entertainment อ่า entertainment นะครับ ส่วนตัว D อ่า D เดี๋ยวอาจารย์ขอมาเขียนข้างบนนิดหนึ่ง D ก็คืออะไรครับ D ก็คืออ่า design ก็คือเกี่ยวกับการออกแบบนั่นเองนะครับอ่าอันนี้แหละครับก็คือ TED มันมันตัวเต็มก็คือคำว่า technology แล้วก็ entertainment แล้วก็ design นั่นเองนะครับ มันย่อมาจากตัวนี้นะครับอ่าทีนี้ลองมาดูคำพูดของของ Karen Bass เขาว่ายังไงนะครับอ่า Karen เดี๋ยวอาจารย์ขอลบตรงนี้ไปก่อนนะครับอ่า Karen Bass เขาบอกว่า as a filmmaker ในฐานะที่เป็นคนทำหนัง I've been from one end of the earth to the other trying to get the perfect shot คำว่า shot ตัวนี้นะครับ คำว่า shot แปลว่า ก็คือมันแปลว่าภาพนั่นเองหรือ photo นั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วก็ filmmaker อย่างที่อาจารย์แปลไปแล้วก็แปลว่าผู้ผลิตหนังหรือทำหนังนั่นเองนะครับ เขาได้เป็นไงครับ I have been from one end of the earth ก็คือจากโลกอีกฝั่งหนึ่ง to the other ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง trying to get พยายามที่จะได้อะไรมาครับ ภาพที่มัน perfect นั่นเองนะครับ ฉะนั้นแน่นอนแล้วมันมันทำให้เห็นว่าเขาเป็นคนนักเดินทางค่อนข้างไกลมากนะครับ จากขั้วโลกเหนือไปยังอีกขั้วโลกใต้ เพื่ออะไรก็เพื่อให้ได้ภาพมาที่สวยงามนั่นเองนะครับ ฉะนั้นคาเรนแบสเนี่ยก็จะเป็นบุคคลสำคัญมากนะครับในเรื่องนี้นะครับในธีมธีมของบทนี้นะครับ โอเค ต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์ของบทนี้นะครับ เราลองประเมินตัวเองนะครับ ก่อนและหลังเรียนบทนี้ไปแล้ว unit นี้ไปแล้วนะครับ มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับที่เราจะดูนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือ talk about ต้องสามารถอะไรครับ to talk about natural attractions natural attractions ก็แปลว่าสถานที่ทางธรรมชาตินั่นเองนะครับอ่ะ attraction เราจะแปลว่า place ก็ได้นะครับอ่าสถานที่อ่าทางอะไรครับทางธรรมชาตินะครับโอเคนะ บางครั้งอาจารย์จะแปลให้บางครั้งเราก็ต้องไปดูเองนะ ซึ่งมันมีความหมายเท่ากับอะไรครับ กับคำว่า place นั่นเอง places นะครับ ฉะนั้นเราต้องสามารถอธิบายสถานที่ทางธรรมชาติได้นะครับ ส่วนที่สองก็คือ read about an incredible place ก็คือสามารถที่จะจะอ่านเกี่ยวกับสถานที่ที่เป็นไง incredible นะครับ incredible แปลว่าสถานที่มันเป็นไง มหัศจรรย์ สถานที่ที่มันดีมากๆนะครับ สถานที่ที่แบบว่าอะไรครับ very good ใช่ไหมครับอ่า very good สถานที่ที่มันดีมากนะครับ แล้วก็หรือความหมายมันจะเหมือนกับคำว่า amazing นั่นเองนะครับ สามารถใช้คำนี้แทนได้นั่นเองนะครับ โอเคนะ ส่วนต่อมาวัตถุประสงค์ที่ สาม ก็คือ watch a TED Talk about the joys of filming uh, the natural world ก็เดี๋ยวเราจะได้ดูวิดีโอ TED Talk นะครับ เกี่ยวกับในเรื่องของอะไรครับ the joys of filming ก็คือ joy ตัวนี้แปลว่ามันมีความหมายเท่ากับ fun ก็คือมันแปลว่าสนุกนั่นเองนะครับ มีความสนุกในเรื่องของอะไรครับ ฟิล์มตัวนี้ฟิล์มตัวนี้เป็น verb นะครับ แปลว่าอะไรครับ เป็น verb ก็จะแปลว่าสร้างภาพยนตร์เนาะสร้างภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์เนาะโอเคนะครับ สร้างภาพยนตร์นั่นเองนะก็คือเขารู้สึกมีความสนุกมากที่ได้ถ่ายทำหนังเกี่ยวกับอะไรครับ สถานที่ทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ โอเค ฉะนั้นสามวัตถุประสงค์นี้แต่ว่าอันที่สามเนี่ยวัตถุประสงค์อันที่สามเนี่ยอันนี้อาจารย์อาจจะให้พวกเราไปดูเองนะครับ ในส่วนของข้อหนึ่งข้อสองก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราก็จะได้เจอในส่วนของในวิดีโอนะครับของของที่อาจารย์ได้พูดเองเลยนะครับ แต่บางส่วนอาจารย์บอกว่าให้พวกเราลองลองไปศึกษาเองนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้เราดูภาพนี้ เราคิดว่ามันเป็นที่ไหนเอ่ย สถานที่อยู่ที่พาทาโกเนียใช่ไหมครับพาทาโกเนีย Patagonia Pain Massif rises above คือ rises แปลว่ามันอยู่เหนือใช่ไหมครับ beyond Lake Pachú ไม่ไม่แน่ใจว่าอาจารย์ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ มันเป็นเหมือนทะเลสาบนั่นเอง เป็นทะเลสาบที่อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ประเทศชิลีนั่นเองอ่ะพอดูภาพนี้แล้ว เราคิดว่าสถานที่ทางธรรมชาติที่เราเห็นน่ะ ตอนนี้พอเห็นปุ๊บเรานึกถึงภาษาอังกฤษคำว่าอะไรบ้างอ่ะที่เด่นๆนะครับ อันนี้สะพานนะสะพานไม่น่าจะใช่สถานที่ทางธรรมชาติ คนก็ไม่ใช่นะครับ อ่า ฉะนั้นลองดูว่ามีสถานที่ทางธรรมชาติอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ไหม แล้วเราเผื่อจะได้นึกถึงนั่นเองนะครับ อ่ะเมื่อกี้หลังจากเราดูภาพไปแล้วเมื่อกี้ เราคิดว่ามีสถานที่อะไรบ้าง อ่ะมาดูคำแรก beach ชายหาด มีไหมครับ ชายหาด อ่า ชายหาดนะครับ มีไหมครับ ชายหาดไม่น่าจะมีมั้งครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง canyon อ่า canyon ก็คือมันเป็นอะไรครับ มันเป็นลักษณะของเหมือนอย่างเงี้ย เดี๋ยว canyon เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเนี่ย ลักษณะมันจะเป็นแบบเนี้ย อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าจะอธิบายยังไงนะ มันก็จะมีหินอยู่ข้างๆ แล้วก็มันค่อนข้างลาดชันนี่เอง ก็จะมีแม่น้ำไหลผ่าน ตรงนี้เราจะเรียกว่าแคนยอนนะครับ เนี่ย อันนี้คือลักษณะของแคนยอนนะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาสู่คำศัพท์อีกนะครับ แคนยอนไปแล้ว ต่อไป อ่า desert desert แปลว่าอะไรครับ desert ก็คือทะเลทรายใช่ไหมครับ ทะเลทราย เมื่อกี้ไม่น่าจะมีเนาะ ทะเลทราย อันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ทะเลทราย island island แปลว่าอะไรครับ เกาะ เกาะใช่ไหมครับนึกภาพของเกาะก็คือเกาะไม่ไม่จำเป็นต้องที่ทะเลก็ได้นะ เกาะหมายความว่ามันมีพื้นดินที่อยู่กลางน้ำอ่ะเราจะเรียกว่าเกาะเนาะ ต่อไป lake lake มีอะไรบ้างครับ lake อ่า lake เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอลบตรงนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะครับ อ่านี้ยังยังไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ใช่เนาะ เราเรามาดูคำแปลก่อนเฉยๆนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างอ่ะมาดู lake ก็คืออะไรครับ lake lake ก็คือทะเลอะไรครับ ทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบนะครับ lake ส่วน mountain mountain แปลว่าอะไรครับ mountain mountain อ่าภูเขานะครับ ส่วน ocean ก็คือมหา มหาสมุทรนะครับ ocean ก็คือมหาสมุทร ส่วน waterfall แปลว่าอะไร waterfall ก็คือน้ำตกนั่นเองนะครับ น้ำตก น้ำตกที่เราไปเล่นนะครับ น้ำตกเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแคนยอนนะครับ แคนยอนเนาะ อ่า แคนยอนนะครับ แคนยอนจะออกแบบแคนยอน เดี๋ยวเรากลับมาดูภาพอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มีอะไรบ้างครับ อ่า ที่เด่นๆเลยตรงนี้มีอะไรครับ อ่า อันนี้ก็คือ mountain เนาะ ก็คืออะไรครับ ภูเขา อันนี้ตัว I นะครับ mountain ส่วนอันนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คืออะไร island เนาะ island ไม่ออกตัว S นะครับ island นะครับ island ภูเขา แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกบ้างครับ อ่า ก็จะมีคำว่า island มี mountain แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ทั้งภาพเนี่ย มันก็คืออะไร ทั้งภาพนี้มันก็คือ lake นั่นเอง ก็คือทะเลสาบนั่นเอง lake ก็คือทะเลสาบนะ ทะเลสาบคือมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะฮะไม่ใช่คนมาสร้างขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นจะมีอยู่ สามคำที่เกิดขึ้นก็คือ lake mountain แล้วก็ island นั่นเองนะครับ โอเคเนาะอ่ามาติ๊กคำศัพท์อีกรอบหนึ่งก็คือมีเมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ lake mountain and island เนาะ ocean อ่า des อ่า desert waterfall canyon และ beach ไม่มีนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวผ่านไปต่อนะครับ ในส่วนของอันนี้เป็นภาพของแคนยอนนะ ที่อาจารย์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดดูนะครับ ในส่วนคำอันนี้เป็นคำศัพท์เพิ่มเติมนะครับอ่ามาดูว่ามีคำอะไรบ้างนะครับคำพวกนี้นะครับคำพวกนี้จะเป็นอะไรทั้งหมดเลย เป็นคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นคำคุณศัพท์ทั้งหมดเลยนะครับ deep แปลว่าอะไรครับ deep deep แปลว่า ลึกนะครับ ลึกเราสามารถอธิบายทั้งกายภาพและอะไรที่มันเป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยสามารถใช้คำว่า deep ก็ได้นะครับคำว่า dry dry แปลว่าอะไรครับ dry แปลว่าแห้งเนาะ dry แปลว่าแห้งนะครับ ส่วน high high แปลว่าสูงนั่นเองนะครับ พูดถึงความสูงเนาะ long long แปลว่ายาวนะครับ ส่วนคำว่า wide wide แปลว่ากว้าง ความกว้างนั่นเองนะครับ เราพูดถึงความกว้างเนาะ ยาว สูง แห้ง แล้วก็ลึกนะครับคำเหล่านี้เป็นคำคุณศัพท์ที่เราสามารถใช้อธิบายสถานที่ทางธรรมชาตินั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูอย่างเช่น Yangtze River Yangtze River นะครับ Yangtze River ก็คือภาษาไทยเราจะรู้จักในนามของแม่น้ำแยงซีหรือแม่น้ำแยงซีเกียงนั่นเองนะครับ แม่น้ำแยงซีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูภาพนะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยอันนี้คือแม่น้ำแยงซีนะแยงซีหรือว่าแยงซีเกียงนั่นเองอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ถือว่าเป็นแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดนะครับอของของเอเชียเราเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรากลับมาดูต่อนะครับแยงซี it flows เห็นไหมครับ flows for six thousand three hundred kilometers ก็คือยาวเท่าไหร่ครับ มีความยาว หกพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ หรือว่าถ้าจะอ่านภาษาอังกฤษก็จะเป็น six hundred thousand three hundred kilometers นะครับ ก็มีความยาวที่เป็นไง อันนี้ถ้าเราพูดถึงอย่างเงี้ยกิโลเมตรแน่นอนอยู่แล้ว เราพูดถึงอะไรครับ เราพูดถึงความอะไรครับ ความยาว ฉะนั้นอันนี้ตอบอะไรครับ very long โอเคไหมครับ very long มันก็จะมาขยายแม่น้ำแยงซีนั่นเอง อ่า ต่อไปอันที่สอง มองบลัง มองบลังเป็นอะไรครับ มองบลังน่าจะเป็น ภูเขานะครับ Mont Blanc เป็นภูเขาอยู่ที่ Mont Blanc is a very mountain in Europe. It's four thousand eight hundred nine meters above sea level. คอยดูว่า Mont Blanc is a เขาพูดถึงอะไรอยู่ครับ อ่า ตรงนี้มันเป็น clue เลยนะครับ ก็คือ above sea level above sea level แปลว่าเหนือระดับน้ำทะเลนั่นเอง ฉะนั้นจะพูดถึงอะไรครับ แน่นอนอยู่แล้วภูเขาเราก็พูดถึงความสูงนั่นเอง ฉะนั้นก็จะได้คำว่า high นั่นเอง high โอเคนะครับ Mont Blanc is a very high mountain in Europe. It's four thousand eight hundred nine meters above sea level โอเคนะครับ ฉะนั้น high ตัวนี้ก็จะอธิบายถึงอะไรครับ mountain ซึ่ง mountain มันก็คืออะไรครับ Mont Blanc นั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปมาดูอ่านเมื่อกี้ตอบอะไรไปแล้วบ้างนะครับ มีคำว่า long เราตอบไปแล้วเนาะ มีคำว่า high ตอบไปแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปนะครับ อ่ะชุดต่อไป Russia's Lake Baikal is extremely extremely อะไร อันนี้แปลว่าแบบมาก ๆ เยอะสุด ๆ อะไรเงี้ย Its bottom is one thousand two hundred eighty-five meters above sea level เอ้ย no no ไม่ใช่ above นะ อันนี้ below sea level below แปลว่าต่ำกว่าระดับน้ำทะเล แน่นอนอยู่แล้วถ้าพูดถึงอะไรครับ พูดถึงระดับต่ำก็คือแน่นอนอยู่แล้วก็คือความอะไรครับ ความลึกนั่นเองก็คือ deep นั่นเอง อ่านี่ลึกนะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ ตอบคำว่า deep นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ bottom แปลว่าก้นของมันน่ะ ก้นของของของไออะไรนะครับ ทะเลสาบนั่นเองนะครับ อยู่ที่อะไร อยู่ที่รัสเซียนั่นเอง ฉะนั้นคำตอบก็จะได้คำว่า deep เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน Russia's Lake Baikal is extremely deep. Its bottom is one thousand two hundred eighty-five meters below sea level ก็คือต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนั่นเองนะครับ อ่ะคำนี้ตอบไปแล้วนะครับ ต่อไปเมื่อกี้คำนี้ก็ตอบไปแล้วเนาะลองตอบไปแล้วนะครับ ต่อไป in the United States the Mississippi River Mississippi River ก็คือแม่น้ำ Mississippi นั้น is so อะไรมากครับ is so มาดูมีอะไรเป็น clue uh, that you cannot see across it in some places เหมือนเรายืนอีกฝั่งหนึ่งแล้วเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นไง เราก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนั่นเอง แสดงว่ามันมีความอะไร มีความค่อนข้างกว้างมากนั่นเอง ฉะนั้นตอบอะไรครับ ตอบคำว่า wide โอเคไหมครับ ฉะนั้นก็จะได้ว่า in the United States the Mississippi River is so wide that you cannot see across it in อะไรครับ in some places นั่นเองนะครับ อันนี้ในส่วนของคำศัพท์นะครับ ส่วนคำนี้ไม่มีคำตอบนะ dry ตัวนี้แปลว่าแห้งเนาะ โอเค ยังไม่มีคำตอบนะครับ โอเคเนี่ยคำศัพท์ต่อไปเนี้เราก็สามารถเอาไปใช้อธิบายสถานที่ทางธรรมชาติได้นะครับ อาจารย์ก็ขอจบในส่วนของคำศัพท์เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทำแบบฝึกหัดในระบบ แอล เอ็ม เอส อีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในส่วนของวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันในส่วนของ listening and conversation ก็คือทักษะการฟังและก็บทสนทนาครับ